ทิวทัศน์ของแม่น้ำหลีเจียงนั้น เป็นทิวทัศน์ที่ถือได้ว่าเป็นสวรรค์ ไปคราวนี้ ผมได้พบ ได้ชมทิวทัศน์ อย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่อง อาหารบ้าง ไปคราวนี้ ก็รับประทานอาหารกุ้ยหลิน อย่างที่เคย ที่โรงแรมเชอราตันกุ้ยหลินนั้น มีเชฟซึ่งทำอาหารของกุ้ยหลิน ที่อร่อยอร่อยมาก เขามีอาหาร แปลกๆของพวกเยา ผมลืมบอกไปนะครับ ว่า พลเมืองของกุ้ยหลินเนี่ย มีชนเผ่าจ้วง ชนเผ่าจ้วงนี้ เป็นเชื้อสายไทย ใน หนังสือของ คุณหมอดอช หนังสือชื่อ The Thai Race ได้กล่าวถึง ชาวจ้วง ว่าเป็น คนไทยสายหนึ่ง จ้วงนี้เป็นพลเมือง ที่เรียกว่า มีจำนวนมาก เกือบ 40% ของ พลเมืองของกุ้ยหลินของมณฑลนี้ ยังมีคนที่พูด จ้วงซึ่งใกล้เคียงกับภาษาไทย ซึ่งถ้าท่านได้ฟังแล้ว ท่านจะบอกว่าเป็นภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหง อย่างเช่นเขาเจอหน้า ท่านเนี่ยนะครับ แทนที่จะทักทายว่าสวัสดีหรืออะไรอย่างนี้ เขาจะ ทักว่ามึงดีกูดี คือเราก็สบายดีเขาก็สบายดีมึงดีกูดี ผมก็ถามต่อว่าเวลาลาก่อน จะบอกว่าไง เขาก็บอกว่ามึงไปกูอยู่ แม่ตรงความหมายเลยทีเดียว นี่ก็เป็นเสน่ห์น่ารัก ของกุ้ยหลิน ของภาษาของคนจ้วงที่พูด ในแม่น้ำหลี่หรือหลี่เจียงเนี่ยนะครับ มีชนเผ่าจ้วงอยู่มากมายเหลือเกิน แล้วผมจะเล่าให้ฟัง ว่า ผมได้ไป พูดคุย เขา พูดภาษาจ้วง ทำให้เราเข้าใจได้ เพราะเป็นภาษาสมัยพ่อขุนรามคำแหง ทีนี้มาว่ากันถึงอาหาร อาหารของกุ้ยหลินนั้น จะเป็นอาหารที่มีรสนวลนวล ของดีของกุ้ยหลินคือผัก และเห็ด ผักเนี่ย เขาจะมีผักให้เลือกมากมายหลายชนิด เห็ดนี่มีมากมายให้เลือก อาหารที่ รับชอบรับประทานกัน ก็จะเป็น พวกเห็ด ผัก มีจานพิเศษอยู่จานหนึ่งซึ่งจะต้องสั่งทุกครั้งถ้าเวลาเราไปรับประทาน คือ เห็ดหอม ผัดกับ ผักเซี่ยงไฮ้ ผมเข้าใจผิด นึกว่าไอ้ผักเขียวๆที่ผัดกับเห็ดหอมนั้นเป็นผักกวางตุ้งอย่างเล็กๆหรือผัก คะน้าอย่างเล็กๆที่จริงไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่าผักเซี่ยงไฮ้ เอามาให้ชมกันในรายการ ที่ผมเขียนลง Sunday Special เมื่อวันอาทิตย์นี้ ก็ต้องขอประทานโทษว่าต้องแก้ไขว่าที่เขียนว่าผักคะน้าน่ะ เป็นผักเซี่ยงไฮ้นะครับ เป็นจานหลัก มี เผือกเคลือบน้ำตาล กรอบนอกนุ่มใน เวลาจะรับประทาน เผือกร้อนๆมาถึงปั๊บเขาจะเอาน้ำเย็น มาให้เราชุบ จะกรอบขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว มารับประทานเป็นของหวานหรือจะมาแทรกระหว่างกลาง ระหว่างรับประทานของคาว ก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไร ของดีอื่นๆก็มีจำพวกปลา ปลาจากแม่น้ำหลี แม่น้ำหลีเจียง ซึ่งตอนที่อยู่ทางหน้าเมืองเนี่ยนะครับเขามีทะเลสาบใหญ่ เขาทำเขื่อนกั้นน้ำไว้ให้น้ำในทะเลสาบนี้ มีระดับ สูง แล้วก็ถึงจะปล่อยลงไป ลงแม่น้ำหลีเจียง เจียงนี่คือแม่น้ำนะครับ ถ้าเราจะเรียกว่าแม่น้ำหลีก็ใช้ได้ แต่เพื่อคนรู้จักมากเราเรียกว่าหลีเจียงก็แล้วกัน นี่ก็ มีปลา ซึ่งเขาเรียกว่าปลา ตัวเป่า เป็นปลาในแม่น้ำ ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าก้างของเขา มันเป็นง่ามนะครับ เป็นก้างรูปตัววาย เหมือนกับปลาน้ำจืดแบบปลาจีน ถ้าเวลาตำเหงือกตำคอเข้า ต้องร้อนถึงไปโรงพยาบาลให้คีบออก ให้หมอเป็นนกกระสาคีบออกเลยทีเดียว ผมก็เลยต้องระมัดระวัง แต่ก็มีพรรคพวกที่ไปด้วย คุณพงษ์พัฒน์เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการรับประทานปลามาก เลือกส่วนที่ไม่มีก้างให้ผม คำสองคำก็รับประทานได้รู้รสว่าโอ้ ปลา ตัวเป่านี่ อร่อยมาก เนื้อละเอียดเนียนเลย ผู้ที่ เขาพาเราไปรับประทานคือคุณเฉิน เขาบอกว่า มีปลาที่อร่อยอร่อยอีกอย่างหนึ่ง เป็นปลาชื่อว่า กุ้ยฮวา เป็นปลาดอกไม้ ผมไปได้รับประทานที่ในอาหารในเรือ โอ้โหเขาแล่ออกมาเนี่ยนะครับ มัน เนื้อ ล้วนๆเลย ได้รับประทาน หลายชิ้น เรียกว่า เกือบจะครึ่งตัว โดยไม่มีก้าง ผมเป็นคนที่ โชคไม่ดี พอรับประทานปลาทีไรใครๆเขาไม่เจอก้างผมต้องเจอ แต่ไปคราวนี้ รอดปลอดภัย ได้รับประทานปลากุ้ยฮวา ที่อร่อยอร่อยเหลือเกินเขานึ่งซีอิ๊วมาครับ รสชาติของ อาหารกุ้ยหลินนั่นนะ เป็นรสชาตินวลๆไม่เข้ม เพราะฉะนั้น เขาจะมีพริกบด แล้วก็มีเต้าหู้ยี้ สองอย่างนี้เป็นของดี ของกุ้ยหลิน ต้องซื้อกลับมา ทั้งพริกบด ทั้ง เต้าหู้ยี้สีเหลืองอ่อน เป็นเต้าหู้อ่อนที่รสชาติดีมาก เวลาเรารับประทาน เขาจะมีพริกบด ใส่ชามมา ใส่จานเล็กๆมา แล้วก็มีเต้าหู้ยี้ ใส่ลงมาด้วย สักสองก้อน เวลาเรารับประทาน เราจะเอา พริกบดนี่กับเต้าหู้ยี้มาคลุกคลุกคลุกกับข้าว แล้วก็รับประทาน กับข้าวอื่นๆหลายต่อหลายอย่าง ที่อร่อยอร่อย แต่ยังไม่ถึงใจ รสชาติของเรา จำเป็นที่จะต้อง มีพริกมีเต้าหู้ยี้ไปด้วย ถึงจะรสชาติเข้มข้นถูกปากถูกลิ้นคนไทยครับ อาหารกุ้ยหลินนั้น ไม่มีหูฉลามนะครับ แต่เขามีซุป ไก่ ผสมกับจินเซ็ง เป็นซุปใสๆ ถ้าท่าน ไม่ชอบ ก็ ผ่านไปได้ แต่ผมขอแนะนำว่า ซุป ไก่ตุ๋นกับจินเซ็งเนี่ย มันเชงดี รสก็หอมหวาน แต่ไม่เข้มข้น รับประทาน ก่อนหน้าที่เราจะรับประทานของอื่นๆนี้ ก็อร่อยอร่อยครับ คนกุ้ยหลินนี่กินเนื้อทุกอย่าง เพราะฉะนั้น คนที่ไม่รับประทานเนื้อ ก็ไม่ต้องห่วง มีหมูมีนกมีอะไรแต่อะไรเยอะแยะแต่ส่วนใหญ่ ที่ขาดไม่ได้จะต้องเป็น ปลานะครับ ผมไปวันแรก ได้รับประทานอาหารกวางตุ้ง ที่ร้านชื่อว่าหมาเก๊า รสอาหารกวางตุ้งนี้เป็นรสอาหารที่ถูกปากถูกลิ้นคนไทยมากที่สุด เพราะเป็นรสเข้มข้น สั่งเปรี้ยวได้เปรี้ยวสั่งหวานได้หวานสั่งเค็มได้เค็ม อร่อยอร่อยมาก ร้านชื่อหมาเก๊า เป็นร้านกวางตุ้งที่มีชื่อเสียง ร้านนี้คุณหมอประเสริฐไปทีไรต้องรับประทานเป็นมื้อแรก ถ้าเราไปถึงที่กุ้ยหลิน ตอนทุ่มหนึ่ง จากสนามบินเข้าโรงแรมเชอราตันกุ้ยหลินแล้ว เราก็ ออกไปรับประทาน อาหารร้านหมาเก้า ผมก็ ทำตามแบบที่คุณหมอประเสริฐ ได้เคยประพฤติ วันแรกก็ไปรับประทานที่ร้านหมาเก้า มี เขาเรียกว่าหมูหันนะครับ แต่หมูหันของเขานั้นมาเพียงครึ่งตัว แล่หนังมา ให้เสร็จเรียบร้อย เหมือนกับเรารับประทานเป็ดปักกิ่งแต่รับประทานหมูหันมีแป้งมีอะไรต่างๆนานา น้ำจิ้มนั้น รสออกเค็มปนหวาน ไม่ใช่หวานเจ้ย อร่อยอร่อยมากครับ นี่ ก็เป็นของดีของ ร้านกวางตุ้ง เราก็คุ้นอยู่แล้ว อะไรอะไรที่มันเป็นรสชาติของกวางตุ้งนี้ เรากินได้อย่างอร่อยอร่อย ทีนี้มีร้านที่ เราไปกินอีกทีหนึ่งชื่อร้านนิวเกาลูน นิวเกาลูนนี้เป็นร้านอาหารที่ผสมผสานกัน มีทั้งกวางตุ้งมีทั้ง กุ้ยหลิน แต่ถ้าจะรับประทานกุ้ยหลินแท้เนี่ยนะครับ ต้องที่เชอราตันกุ้ยหลิน เขาแนะนำว่า มี น้ำชา เขาเอาใบชาเนี่ยไปผัดกับน้ำมันถั่ว แล้วก็ตำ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  เสร็จแล้วเขาก็เอามา ชง กับน้ำชาซึ่งมีดอกกุ้ยหวาเขาเอาดอกกุ้ยหวาเนี่ยไปตำตำตำนะ แล้วก็มาชง เป็นเขาเรียกว่าชาน้ำมัน ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่ง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดื่ม ส่วนอาหารเย้านี้ เขา มีปลิงทะเล เขาไป เรียกว่าไปอบหรือไปตุ๋น กับมะเขือยาว เป็นจานร้อนปลิงทะเล ที่อร่อยอร่อยมากเป็นอาหารของพวกเย้านะครับ มีคนที่ทำงานอยู่ ใน กุ้ยหลินเนี่ย มีทั้งชาวจ้วง มีทั้งชาวเย้า แล้วที่แปลกก็คือเขาเรียก เผ่าหนึ่งว่าเหมียว เหมียวนี่เขาบอกว่าคือแมว แทนที่จะเรียกว่ามง ก็มีชนกลุ่มน้อยมากมายเหลือเกิน ที่เราดูไม่ออกว่าเป็นอย่างไร อยู่ที่กุ้ยหลิน อาหารที่กุ้ยหลินมีอยู่มื้อหนึ่งเป็นอาหารที่เขาแนะนำเนี่ยนะครับ ก็เริ่มด้วยมี ออเดิร์ฟ มีไข่เยี่ยวม้ามีผักดองอะไรตามเรื่องตามราว แล้วก็มีซุปไก่ใส่โสมนะฮะ ต่อมา ก็มี barbecue meat Barbecue meat ก็เป็นพวกเนื้อต่างๆนานา กุ้งตัวเล็กๆจากแม่น้ำหลี อันนี้ทอดกรอบ ใส่ กระเทียม ไอ้นี่อร่อยมากครับ แล้วก็มี หอยเชลล์ผัด ซอส XO มีไอ้เจ้าถั่วแขก ผัดกับเนื้อนะฮะ แล้วก็มีผักดอง ก็อร่อยอร่อยอีกละ มีไอ้ ถั่วอีกอย่างหนึ่ง เขามี ไม่ใช่ถั่วครับเป็น อะไรล่ะ เป็นเต้าหู้ครับเป็นเต้าหู้ ผัดกับเผือก ลืมบอกไปว่าที่นี่ทั้งเผือกทั้งมัน ของเขาอร่อยอร่อยมาก เรื่องของ อาหารกุ้ยหลินนี่มีมากมายหลายอย่างเอาไว้คุยกันอย่างละเอียดตอนนี้ผมไปรับประทานมาก็เลยบอกท่านเป็นแนวทางว่าไปถึง อย่าไป ดูถูกว่ากุ้ยหลินเนี่ยไม่มีอาหารอร่อย แต่เป็นอาหารที่มีรสนวลๆเราต้องเพิ่มเติมรสเผ็ด รสเค็มเอาเองก็แล้วกัน สวัสดีครับ
จันทร์ถึงศุกร์มาสนุกกับการเมือง
เรื่องฝืดเคืองขัดข้องต้องแก้ไข
ไอทีวี สองทุ่มกว่าเป็นต้นไป
มหาดไทยย้ายมาอยู่ยุติธรรม
จะบอกว่ากลาโหมผมไม่รับ นายกสั่งนะครับไม่ให้ควบนะครับ
อันนี้มันเรื่องของรัฐบาลหุ่นเขานะถ้าเป็นคนมาเกี่ยวอะไรอ่ะ
พูดตะกุกตะกักด้วย
แต่ความก็ไม่เพราะออกไปเลยออกไปเลย โอ้ยเขาจะหุ่น